อี พี นี้จะเป็นการเริ่มกิจกรรมที่สองนะคะ ในการ action ในชีวิตของเราค่ะ เดี๋ยวมิ้มจะย้อนให้นิดนึงนะคะ จากกิจกรรมที่หนึ่ง ที่เราทุกคนได้เขียนเรื่องราวชีวิตของตัวเองกันอย่างละเอียดแล้ว กับธุรกิจที่เรารัก ว่าวันที่เราประสบความสำเร็จ เราจะมีหน้าตาชีวิตเป็นแบบไหน เริ่มอัดเสียงไว้ฟังกันแล้วใช่ไหมคะ และอ่านในทุกๆวัน เราจะเห็นว่ามันก็ได้พลังงานระดับหนึ่งค่ะ แต่ใน อี พี นี้นะคะ เดี๋ยวมิ้มจะพาทุกคนมาใช้การ action ที่เป็นตัวช่วยให้เราทุกคนสามารถสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราได้ทันที การ action คืออะไร การ action ก็คือการลงมือทำ มันคือภาษากายค่ะ ซึ่งภาษากายจะสื่อตรงกับจิตใต้สำนึกของเราทันที ลองสังเกตดูนะคะ เมื่อเรารู้สึกอย่างไร เราก็จะแสดงท่าทางแบบนั้น หรือเวลาที่เราแสดงท่าทางบางอย่าง action บางอย่าง เราก็รู้สึกแบบนั้นเช่นกันทันที ยกตัวอย่างนะคะ เวลาที่เราดีใจ หรือเราทำอะไรสำเร็จในบางอย่าง เราก็มักจะมีท่าทางเฉลิมฉลอง กระโดดโลดเต้น ดีใจ ยิ้มออกมากว้างๆ หรือยกมือขึ้น แต่เวลาที่เราเครียด หรือมีเรื่องวิตกกังวลต่างๆ บางครั้งเราเดินห่อไหล่ คอตก ก้มหน้า สีหน้าบึ้งตึง หรือเอามือขึ้นมากุมขมับ หรือชอบเอามือมาก่ายหน้าผากในช่วงเวลานอน เห็นไหมคะว่าภาษากายหรือการ action ของเราในแต่ละท่าทางมีผลต่อความรู้สึก และความรู้สึกก็มีผลทำให้เรา action หรือใช้ภาษากายแบบนั้น ทุกอย่างมันสื่อตรงถึงกันค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมิ้มจะมาพูดถึงเรื่องที่เราสามารถที่จะใช้การ action ในกิจกรรมที่สอง สามารถที่จะนำพาชีวิตของเราอะค่ะ ให้มันไปในทิศทางที่เราต้องการได้อย่างไร เริ่มจากกลับไปดูนะคะว่าสิ่งที่เราเขียนไว้ในกิจกรรมที่หนึ่งมันมีอะไรบ้าง หน้าตาชีวิตในวันที่เราประสบความสำเร็จในธุรกิจที่เรารัก เรามีชีวิตเป็นแบบไหน เรามีความสุขแบบไหน ให้เราเริ่ม action ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราเขียนณตอนนี้เลย โดยเริ่มทำจากก้าวเล็กๆของเราค่ะ เดี๋ยวมิ้มจะยกตัวอย่างให้ทุกคนได้เข้าใจ แล้วก็เห็นภาพมากขึ้นนะคะ เราจะได้สามารถนำไปทำได้ เช่น เราเขียนไว้ว่า วันที่เราประสบความสำเร็จ ในธุรกิจ และก็มีชีวิตแบบที่เราต้องการ เรามีความสุข เรายิ้มได้กว้าง เรามั่นใจในตัวเอง หรือรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง ก็ให้เราเริ่มทำณตอนนี้ โดยเริ่มจากถามตัวเองค่ะ ว่า อะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขณตอนนี้ บางคนชอบกินอาหาร กินอาหารบางอย่างแล้วรู้สึกว่ามีความสุข เราก็สามารถไปกินอาหารที่ชอบได้เลยนะคะ หรือปลูกต้นไม้แล้วมีความสุขก็ไปปลูกต้นไม้ เล่นกับน้องหมาน้องแมวมีความสุข ก็ไปเล่นกับน้องหมาน้องแมว หรืออ่านหนังสือแล้วรู้สึกมีความสุข ก็ไปอ่านหนังสือ และให้เราดื่มด่ำกับสิ่งนั้นที่เราทำณวินาทีนั้น ดื่มด่ำกับความสุขที่มันเกิดขึ้น และเราสามารถกลับไปดื่มด่ำในช่วงเวลาที่เราเคยมีความสุขได้นะคะ เช่น วันที่เราคลอดลูก วันที่เรารับปริญญา วันที่เราแต่งงาน ให้เงินเดือนพ่อแม่ก้อนแรก ซื้อบ้านหลังแรก ซื้อรถคันแรก หรืออะไรก็ได้ที่เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่มันทำให้เรามีความสุข ความภาคภูมิใจในตัวเองก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าตอนนี้เรารู้สึกถึงความภาคภูมิใจในตัวเองไม่ได้ เพราะเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราเขียน ก็ให้เรากลับไป นึกถึงบางช่วงเวลาที่มันทำให้เราภาคภูมิใจ ซึ่งมันมีอยู่แล้วค่ะ ลองกลับไป วันที่เราเริ่มเดินได้ เริ่มเขียนหนังสือได้ วันที่เราทำอะไรดีๆให้กับใครบางคน หรือทำให้พ่อแม่ภาคภูมิใจ กลับไปณช่วงเวลานั้นนะคะ สมองและร่างกายของเรา เขาไม่รู้ว่าอะไรคืออดีต อะไรคือปัจจุบัน เขาจะรับรู้ว่าตอนนี้เรามีความสุขอยู่เท่านั้น เมื่อเรามีความสุขและรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆนี้จะแผ่ขยายออกไป และดึงสิ่งดีๆเข้ามาหาเราได้มากขึ้น ถ้าเราเจออะไรที่ไม่ใช่ก็ให้รีบวางค่ะ ใส่ใจแต่เป้าหมายและสิ่งที่เราต้องการเท่านั้น หรือถ้าเราเขียนไว้ว่า เราประสบความสำเร็จในธุรกิจที่เรารัก แต่ณวันนี้มันยังไม่เกิด เราจะ action อย่างไรให้มันสอดคล้องกัน เดี๋ยวมิ้มจะยกตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ก็คือให้เราเริ่มวางแผนในงานในธุรกิจที่เรารัก ว่าณวันนี้เราจะสามารถเริ่มทำอะไรได้บ้างในก้าวเล็กๆของเรา โดยที่ไม่ต้องรอให้พร้อม เพราะความพร้อมอะค่ะ มันไม่มีอยู่จริง มันไม่มีอะไรที่เพอร์เฟกต์ที่สุด แต่ว่ามันจะดีที่สุดในแต่ละก้าวของเรา บางครั้งเราอาจจะคิดว่าต้องรอให้มีทุนก่อน ต้องให้มีใครมาสนับสนุนเราก่อน จริงๆแล้วมันจะต้องเริ่มจากการที่เราลุกขึ้นมาสนับสนุนตัวเองก่อนนะคะ เริ่มทำจากสิ่งที่ทำได้นะตอนนี้เลย ความกลัว ความกังวล มันก็คืออัตราที่มันขวางกั้นเราอยู่ สิ่งที่มันสำคัญกว่าเงินทุน หรือคนที่จะเข้ามาสนับสนุน สิ่งแรกเลยนะคะ มันคือไอเดียที่เจ๋ง เมื่อเรามีไอเดียที่เจ๋ง มันจะดึงคนที่เข้ามาสนับสนุน หรือมีหนทางที่ทำให้เรามีเงินทุนได้ แล้วไอเดียที่เจ๋งมันจะมาได้อย่างไรล่ะ ก็เมื่อเราเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองค่ะ และได้ลงมือทำในสิ่งที่เรารัก มิ้มอยากให้ทุกคนนะคะ ลองมองไปหรือว่าลองคิดไปนะคะว่าในธุรกิจที่เรารักอันนี้ ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันจะสร้างประโยชน์ให้กับใครบ้าง เรากำลังทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้นอย่างไรบ้าง ถ้าเราตอบคำถามนี้ได้อย่างชัดเจนนะคะ เราจะเริ่มรู้สึกว่าเราภาคภูมิใจในตัวเอง มันจะทำให้เรารู้ว่าเราอะมีคุณค่าและมีความหมายต่อชีวิตผู้อื่น เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าค่ะ ทุกคนเลยนะคะ จะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง เพราะรู้ว่าเรากำลังสร้างสรรค์สิ่งดีๆ แผ่ขยายสิ่งดีงามออกไป และในสภาวะนี้ค่ะ มันจะทำให้เราอะไปเหนือกว่าคำว่าเงิน จิตใต้สำนึกของเราอะค่ะ เขาจะรู้ว่าเราอะมีค่ามากกว่าเงิน แล้วเงินมันก็จะเข้ามา เพราะหลายๆครั้งเวลาที่เราอยากจะทำธุรกิจบางอย่าง เราไปโฟกัสว่าขายอะไรแล้วรวย ใครขายอะไรแล้วขายดี ใครขายอะไรแล้วได้เงิน มันก็ไม่ได้ผิดนะคะ แต่ว่าลองสังเกตตัวเอง เวลาที่เราไปด้วยความรู้สึกแบบนี้ เราลงมือทำแล้วมันก็เหมือน ลงมือทำแบบสำเร็จไม่สุด หรือไม่ประสบความสำเร็จ เพราะในระดับจิตใต้สำนึก เขาจะรู้สึกว่าเรามีค่าน้อยกว่าเงิน และถ้าสิ่งนั้นมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เรารักด้วยค่ะ พลังในการขับเคลื่อน มันจะแตกต่างกับคนที่รักในสิ่งนั้น เมื่อเราอยู่ในจุดนี้นะคะ จุดที่เรากำลังไปเหนือคำว่าเงิน เราจะมีพลังขับเคลื่อนภายในบางอย่าง ซึ่งเป็นปัญญาญาณของเรา เราทุกคนมีนะคะ เขาจะออกมานำทางเรา ทำให้เราได้ไอเดียที่เจ๋งมาแบบง่ายๆ แม้ว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่มีทุน แต่ไอเดียของเราอะค่ะ มันจะดึงนายทุนดึงคนเข้ามาสนับสนุน หรือเริ่มมีหนทางบางอย่าง ที่จะทำให้เราสามารถไปสู่ในธุรกิจที่เรารักได้ และสิ่งที่สำคัญ เมื่อเรามีไอเดียที่เจ๋งอะค่ะ เรานั่งไม่ติดแน่นอน เราจะอยากลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างในทันที เท่าที่เราพอทำได้ณตอนนี้เลย เคยสงสัยกันไหมคะว่า มันมีหลายครั้งมากเลยที่ เราก็มีความคิดอยู่ในหัวนะ อยากทำนู่น อยากทำนี่ แต่เราก็ไม่ลงมือทำสักที รู้ไหมคะว่ามันเป็นเพราะอะไร เพราะลึกๆแล้วอะ เราไม่เชื่อว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นได้ ลึกๆแล้วเราไม่เชื่อว่าเราจะสำเร็จในสิ่งนั้นได้ เพราะเราไม่เคยเห็นภาพสุดท้ายในวันที่เราประสบความสำเร็จเมื่อลงมือทำสิ่งนั้น เรายังไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำอะค่ะ มันมีคุณค่าต่อชีวิตผู้อื่นอย่างไร เราก็เลยไม่มีไอเดียที่เจ๋งที่จะลุกขึ้นมาลงมือทำ มันไม่มีพลังในการขับเคลื่อน ตัวอย่างหัวข้อต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องรายได้ ในวันที่เราสำเร็จแล้วอะค่ะ เราเขียนไว้ว่าเรามีรายได้เดือนละเท่าไหร่ วันละเท่าไหร่ มิ้มอยากให้ทุกคนนะคะ ลองคิดไปนะคะว่าถ้ามันถึงวันนั้นแล้วอะ เราจะรู้สึกอย่างไรบ้าง เราจะมีความสุขขนาดไหน ยิ้มแบบไหน รู้สึกโล่งใจขนาดไหน รู้สึกเบาใจขนาดไหน รู้สึกว่าเราอะเชื่อมั่นไว้วางใจโลกนี้ขนาดไหน รู้สึกอบอุ่นมั่นคงปลอดภัยขนาดไหน มันมีความรู้สึกอะไรบ้าง ลองดื่มด่ำกับสิ่งนั้นนะคะ แล้วเราอะจะมีท่าทางแบบไหน บุคลิกของเราเป็นแบบไหน เดินแบบไหน แล้วให้เราเริ่ม action มันณตอนนี้ได้เลยค่ะ ยิ้มแบบนั้นเดินแบบคนคนนั้น ในวันที่เรามีรายได้ตามที่เราต้องการ เราก็จะไม่หยุมหยิมกับเรื่องเล็กน้อยแน่นอน ก็ให้เราเริ่มมันได้เลยนะคะ และวันที่เราต้องจ่ายค่าใช้จ่ายบางอย่างที่จำเป็นต้องจ่าย เราก็คงไม่มานั่งเสียดายเงิน หรือว่ากลัวว่าเงินจะหมด เพราะถึงวันนั้นแล้วเราจะมีรายได้ตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราเริ่มเล่นบทนั้นได้เลย ค่อยๆฝึกนะคะ ไม่ต้องเครียดหรือว่ากดดัน ถือว่ามันเป็นเกมที่เราได้สวมบทบาทเหมือนตอนที่เราเป็นดาราเล่นไปกับเกมนั้นนะคะ ฝึกเป็นคนคนนั้น คนที่เราต้องการจะเป็น สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ฝึกทำถี่ๆบ่อยๆ ยิ่งทำได้ทั้งวันก็ยิ่งดีค่ะ ถ้าหลุดแล้วเรารู้ตัว เราก็กลับมาเล่นใหม่ สารเคมีในสมองของเราอะค่ะ เขาจะหลั่งสารเคมีแห่งความสำเร็จ แล้วไอเดียเจ๋งๆ มันจะเกิดขึ้นกับเราแบบง่ายๆ เพราะสมองเขาจะไม่รู้ว่าอันไหนเรื่องจริง อันไหนเรื่องที่เรา action แต่เขาจะรู้แค่ว่าสิ่งนี้คือ being หรือปัจจุบันของเราเท่านั้นค่ะ ตัวอย่างที่สี่นะคะ ถ้าเราเขียนไว้ว่าวันที่เราสำเร็จแล้ว เรามีเวลาให้กับครอบครัวหรือให้กับคนที่รัก หรือได้พาครอบครัวไปท่องเที่ยว เราก็เริ่มทำได้เลยนะคะ ทำในก้าวเล็กๆของเรา เท่าที่เราพอจะทำได้ แต่ไม่ได้เดือดร้อนเรา เราอาจจะเริ่มจากการแบ่งเวลา ทานข้าวกับครอบครัว จัดเวลาที่ได้มีเวลาพูดคุยกันนั่งเล่นด้วยกันค่ะ มีความสุขในครอบครัว ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่มีคุณภาพ ให้เราดื่มด่ำกับช่วงเวลานั้น และรู้สึกมีความสุขเสมือนว่าเราได้เป็นคนคนนั้นแล้ว ถ้าเราเขียนไว้ว่าเราได้พาครอบครัวไปท่องเที่ยวนะคะ ณ วันนี้ถ้าเท่าที่เราพอทำได้ เราอาจจะชวนกันไปนั่งเล่นในสวนหลังบ้าน หรือสวนสาธารณะใกล้ๆบ้าน มีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกัน ได้พูดคุยกัน มันก็คือการ action ในก้าวเล็กๆของเราค่ะ อย่ารอให้พร้อม เพราะความพร้อมมันไม่มีอยู่จริงค่ะ เริ่มทำได้เลย ณ ตอนนี้ ให้เราเป็นคนคนนั้นเลย ตัวอย่างที่ห้านะคะ ถ้าเราเขียนไว้ว่า วันที่เราประสบความสำเร็จเราจะแบ่งปันหรือว่าช่วยเหลือผู้อื่น ก็ให้เราเริ่มทำได้จากก้าวเล็กๆของเราณตอนนี้เลยค่ะ การแบ่งปันหรือช่วยเหลือผู้อื่น มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน เป็นคำพูดดีๆ หรือช่วยคนอื่นถือของ ช่วยคนแก่หรือว่าเด็กข้ามถนน หรือให้เวลากับใครบางคน แบบนี้นะคะ มันสามารถที่จะเริ่มทำได้เลย เวลาที่เราได้ทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนะคะ เราจะภาคภูมิใจในตัวเอง ลองสังเกตไหมคะ เวลาที่เราเห็นข่าวว่าใครทำดีต่อกัน มันรู้สึกปลื้มใจ รู้สึกตื้นตันใจมากเลย บางครั้งเราดูแล้วรู้สึกน้ำตาไหลขึ้นมาทันที แต่ถ้าเราได้ทำเอง เราจะรู้สึกดีมากยิ่งกว่า และความรู้สึกดีๆนี้ค่ะ มันจะแผ่ขยายในชีวิตเรา มันจะดึงสิ่งดีๆเข้ามาหาเราได้มากขึ้น ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างที่มิ้มเอามาให้ทุกคนนะคะ ว่าเราจะ action แบบไหนให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราเขียน และสังเกตตัวเองนะคะว่าตอนนี้การ action ของเรา มันเป็นไปตามที่เราต้องการแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มณวินาทีนี้ได้เลย ถ้าหลุดก็เริ่มใหม่ค่ะ เริ่มจากก้าวเล็กๆที่เราเป็นอยู่ อย่าลืมนะคะว่าความพร้อมมันไม่มีอยู่จริงค่ะ มันมีแต่คำว่าจะเริ่มหรือไม่เริ่ม ถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ว่าเราคือคนคนนั้นแล้ว จิตใต้สำนึกของเรา เขาจะยอมรับว่านี่คือชีวิตของเรา และมันก็จะเริ่มแสดงออกที่โลกภายนอก เพราะโลกภายในคือพิมพ์เขียวของโลกภายนอก อย่าลืมนะคะ เรายังคงอ่านในสิ่งที่เราเขียนไว้ หรืออัดเสียงแล้วก็ฟังเสียงของเราอะค่ะ ในทุกๆวัน เพื่อให้เราได้โฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการและก็ปรารถนาค่ะ เพื่อให้เรารู้ว่าเราต้องเล่นบทไหนในชีวิตของเราณตอนนี้ อย่าลืมไปทำกันนะคะ อวยพรให้ทุกคนเล่นให้สนุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ